โดนไล่ออกต้องทำยังไง
ไล่ออกกระทันหันกับไล่ออกไม่กระทันหัน
อ่าฮะ
ลูกจ้างจะได้อะไร
อืม
ในกรณีที่กระทันหัน
อืม
อย่างแรกเลยที่เราจะได้ก็คือค่าตกใจ
ถ้ากระทันหันได้ค่าตกใจ
หรือตามกฎหมายจะเรียกว่าค่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
อ่าโอเค
ก็คือเงินเดือนเดือนหนึ่งของเรา
อืม
เพื่อให้เราได้แบบมีเวลาที่จะไปหางานใหม่ แล้วก็ได้ค่าชดเชยตามกฎหมาย
อ่า
ไม่กระทันหัน ก็คือนายจ้างมีการบอกว่าโอ้เดี๋ยวจะให้เราออกเดือนหน้านะ
อืม
ค่าตกใจเราจะไม่ได้แล้ว เพราะเราไม่ได้ตกใจไง เพราะเขาบอกเราล่วงหน้าแล้ว
อ่า อ่าโนทิสล่วงหน้าสามสิบวันตามกฎหมาย
อืม อืม แล้วเราก็เลยจะได้แค่ค่าชดเชยตามอายุงานตามกฎหมาย
อ่า
แต่ใดๆก็ตามสิ่งที่เมื่อเราว่างงาน เราควรจะทำก็คือการไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ว่างงาน เพื่อรับเงินทดแทนจากประกันสังคม ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ว่างงาน แล้วก็ไปรายงานตัวทุกเดือน เพื่อที่จะได้รับเงินทดแทน
อ่า ลูกจ้างที่โดนนายจ้างไล่ออก จะได้รับเงินชดเชยจากประกันสังคม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน คิดที่อัตราเงินเดือนสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
ก็ได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
ใช่
อ่าเป็นเวลา หก เดือน
ใช่
ถ้าโดนไล่ออกหรือว่างงานก็อย่าลืมไปลงทะเบียน ผู้ว่างงาน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์
จะแม๊ส